สมัครสินเชื่อส่วนบุคคลสำหรับพนักงานรายเดือน ไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คเครดิตบูโร สมัครง่ายอนุมัติไว อัตราดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมาย จะเป็นสินเชื่ออะไรเดี๋ยวไปรับชมในรายการได้เลยนะครับสวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระที่ดีทั้งเรื่องการเงินนะครับ และก็ข้อมูลต่างๆของสินเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่างๆ ของแต่ละตัวนะครับ และวันนี้นะครับผมก็มีสินเชื่อที่จะมารีวิวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินเชื่อมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับหนึ่งตัวนะครับ เขาให้บริการเงินกู้ถูกกฎหมายนะครับ เขาเป็นสถาบันการเงินที่ได้รับใบอนุญาตนะครับ จาก Pico Finance และ Pico Plus นะครับ จากกระทรวงการคลังนะครับ นั่นก็คือสินเชื่อช้างไทยเงินกู้นะครับ ยึดหลักการให้บริการสินเชื่อด้วย
ความสุจริตนะครับ
ไม่คดโกงเอารัดเอาเปรียบ ผู้ขอกู้สัญญาเงินกู้เป็นธรรมถูกต้องนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บเป็นอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละสามบาทต่อเดือน ถ้าหากกู้เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้ากู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดสามสาม บาทต่อเดือนนะครับ มาดูทางด้านจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ ไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ ไม่เช็คแบ็คลิสต์นะครับ กู้ได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ และถูกกฎหมายด้วยนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับมีจุดด้อยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขารับเป็นบางจังหวัดนะครับ จังหวัดที่เขารับนะครับ ก็คือจังหวัดกรุงเทพนะครับ นนทบุรีนะครับ ปทุมธานีนะครับ อยุธยานะครับ สมุทรปราการครับ สมุทรสาครนะครับ ชลบุรีนะครับ ระยองนะครับ และก็สงขลานะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครกันนะครับ เป็นพนักงานรายเดือนครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะครับ อายุงานที่ทำปัจจุบันนะครับ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ มีค่าจ้างสุทธินะครับ ต่อเดือนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ มีอายุหรือที่ทำงานในกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ ชลบุรี ระยอง และสงขลานะครับ ค่าจ้างนะครับ จ่ายเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ กรุงเทพนะครับ กรุงไทยนะครับ กรุงศรีนะครับ ไทยพาณิชย์ และธนาคารไทยธนชาติเท่านั้นนะครับ ยินยอมให้หักเงินจากบัญชีเงินเพื่อชำระค่างวดนะครับ บริษัททนายจ้างมีฐานะการเงินมั่งคั่งนะครับ ตามเกณฑ์ของช้างไทยเงินกู้นะครับ มาดูทางด้านเอกสารนะครับ หนึ่งนะครับสำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัครนะครับสองนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสามสำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีเงินเดือนนะครับ สี่นะครับ statement หน้าที่เห็นเงินเดือนเข้าย้อนหลังหกเดือนล่าสุดนะครับเอกสารรองรับได้และอายุงานเช่นหนังสือรับรองการทำงานนะครับสลิปเงินเดือนนะครับ ที่มีวันที่เริ่มงานหรือสลิปเงินเดือนที่ มีวัน อายุเกินหนึ่งปีนะครับบัตรพนักงานที่มีวันเริ่มทำงานหรือวันออกบัตรนะครับ หนึ่งปีนะครับสัญญาจ้างหนังสือรับรองหักภาษีนะที่จ่ายนะครับห้าสิบทวิที่นายจ้างออกให้นะครับใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามีนะครับ ขั้นตอนการพิจารณานะครับเมื่อท่านได้ยื่นเอกสารนะครับก็จะอยู่ ในประมาณเจ็ดวันทำการนะครับมาดูตารางการชำระแบบคร่าวๆนะครับที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่อนชำระหกเดือนก็จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าผ่อนชำระภายในหนึ่งปีนะครับก็จะอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อเดือนนะครับถ้าผ่อนชำระภายในสองปีก็จะอยู่ที่เดือนละหกร้อยบาทนะครับ ก็จะมีตามที่ตารางบอกเลยครับจะมี หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่น นะครับเนี่ยดูตามตารางได้เลยนะครับหากเพื่อนๆผ่อนชำระครบหกเดือนนะครับก็สามารถกู้เงินต้นคืนได้นะครับเมื่อผ่อนชำระครบหกเดือนนะครับและไม่มีประวัติค้างชำระจะสามารถกู้เงินต้นที่ผ่อนมาแล้วคืนได้นะครับกรณีที่อายุงานครบห้าปีหรือเปลี่ยนจากพนักงานรายวันเป็นรายเดือนนะครับ ให้แจ้งกลับมาที่บริษัทบริษัทจะพิจารณาวงเงินกู้ให้เพิ่มนะครับการอนุมัติวงเงินเพิ่มขึ้นอยู่กับอยู่กับการพิจารณาของบริษัทเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อช้างไทยเงินกู้ตัวนี้นะครับขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับแล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับคือของปลอมนะครับต้องสมัคร ผ่านเว็บไซต์ของเขาเท่านั้นนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ